สวัสดีครับ ผมไอยุทธครับผม FC ครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ มีรถกลับบ้านกันหรือยังนะครับ รถยนต์ราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์สภาพดีๆ คันนี้ผมจัดให้เลยนะครับ1ใน100สำหรับคนที่ยังไม่มีรถกลับบ้าน หรืออยากจะมีรถยนต์ใช้แทนการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่ออัปเกรดพัฒนาคุณภาพชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะครับ คันนี้จัดไปให้เลยนะครับ กับ Honda City Type Z ไม่เคยติดแก๊สเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน สไตล์วัยรุ่นเลยนะครับผมลงล้อ TE 37มาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะล้อนี่เบิกใหม่เลยนะครับผมเจ้าของเก่ารักรถมากเบิกใหม่เลยนะครับไร้ริ้วรอยทั้ง 4 วงเลยนะครับผมสวยงามนะครับ สีสันโดยรวมยังสวยงามนะครับผมแล้วก็ตกแต่งแบบมีสไตล์มาให้ด้วยนะครับผมมีแก๊งมีก๊วนมาให้ด้วยนะครับ เป็นสติกเกอร์แก๊งเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะซีดัมนะครับผมแก๊งซีดัมคุณเอาไปขับขี่นะครับ ไม่มีเหงาแน่นอนรถยนต์สภาพ1ใน100เลยนะครับ สีสันเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ เราขัดเคลือบให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมสีมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยนะครับผมราคาเบาๆถูกๆนะครับผมเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ เจ้าของเก่านะครับ ทำมาหมดนะครับ หลายหมื่นบาทเลยนะครับ เครื่องก็เพิ่งโอเวอร์ฮอนมาด้วยนะครับผมขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาแน่นอน แกบอกว่าแกทำเครื่องมาก็ 20,000 กว่าบาทแล้วแน่นอนนะครับผมภาษีเพิ่งต่อยาวยันปี 67 เลยนะครับผมพฤศจิกายนปี 67 เลยนะครับ นี่นะฮะสวยๆงามๆสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์ในราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ใช้งานนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับซิตี้ที่เบาะสะอาดขนาดนี้นะครับ ซักต่างๆ ให้ครบหมดแล้วนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ผมไม่ได้ซักนะครับ เจ้าของเก่าซักฟอกมาหมดแล้วนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ดูแลดีเป็นอย่างมากนะครับ ภายในเนี่ยใสกิ๊กๆเลยนะครับ ผมนี่นะฮะ ไร้ริ้วรอยเลยนะครับ คันนี้วิ่งมา 200,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ผม นี่นะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางนะครับพรมต่างๆ เบาะต่างๆ สะอาดสะอ้านดีนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบปรับไฟฟ้าและที่สำคัญรถรุ่นนี้นะครับ เป็นรถที่ยอดนิยมมากนะครับ มากี่คันก็หมดเนื่องจากราคาถูกทรงสวดทรงองค์เอวนะครับ ยังล้ำสมัยยังเป็นวัยรุ่นคนยังนิยมใช้อยู่และก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับ ฝาไม่เคยแกะเลยนะครับเนี่ยนะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสติ๊กเกอร์เคลือบสีก็ยังอยู่จากโรงงานเลยนะครับ ผมนี่นะฮะ ยางอะไหล่ต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะครับ ไม่เคยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดเลยนะฮะ ถือว่าเป็นรถที่สวยงามมากเลยนะครับ จัดมาให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับชาว FC IZE USED CAR นะครับ ในราคาเบาๆนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็รถพร้อมใช้งาน เอาไปขับขี่กลับต่างจังหวัดสบายๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เสียงท่อไพเราะเพราะพริ้งนะครับ ไม่ได้ดังลั่นจนรบกวนชาวบ้านเกินไปนะครับ เป็นปลายท่อทรง JS ไทเทเนียมด้วยนะครับ นี่นะฮะสีหลังคาก็ไม่มีด้านเลยนะครับ ใสๆนะครับ body บางๆเดิมๆเลยนะครับ ติดติ๊กเกอร์มาเป็นสไตล์รอบคันก็ถือว่าสวยไปอีกแบบนะครับ ใครที่ไม่ชอบสติ๊กเกอร์ก็ไปลอกทิ้งได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ยางก็ยังดอกยังหนาใช้งานกันได้ยาวๆนะครับ ผม ไฟหน้าก็ใสกิ๊กเลยนะฮะ นี่นะฮะ ฝากระโปรง เดิมๆบางๆเลยนะครับ ไม่แกะเลยสักจุดเลยนะฮะเดิมจริงๆนะครับ นี่นะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมาแบบนี้เลยนะฮะใสกิ๊กๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าเจ้าของเก่าอ่ะรักรถมากเลยนะครับ ผมนี่นะฮะ เหตุผลที่เขาขายมาให้เราเนื่องจากเขาอัพรถ เปลี่ยนรถใหม่ขึ้นไปนะครับผมก็เลยแบ่งปันมาให้พวกเราได้เอาไปใช้งานกันนะฮะ นี่นะฮะ
ใจฉันต้องทำยังไง
เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ
ต้านไม่
ภายในนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ
ฉันได้ไหม
วิทยุเสียงดีนะครับผม
ฉัน
เดี๋ยวผมหาวิธีปิดวิทยุก่อนนะครับ
วอโดโด
ผมก็ไม่รู้ว่ามันปิดยังไงนะฮะ
อยู่คนเดียวจนเซ็งมันเห็นอะไรอะไร
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ
แค่เตียงคิงซ้ายแล้วก็ตุ๊กตาที่พิงไว้จะมาอะไรคนเดียวคนเดียวก็เหนื่อยคุณเนี่ยมัน
ใช้งานได้ดีนะครับ วิทยุ
อยากจะเก็บมันไว้กับเธอนานๆใน
เดี๋ยวขอปิดเลยนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ
ฉันตรงนี้ก็พอใจยังรอแต่เธออีกนานแค่ไหน
ปิดไม่เป็นนะฮะ
ได้เจอจะมองอะไรก็เห็นแต่หน้าเธอ ไม่ว่าจะกินจะนอนจะทำอะไรก็ใจฉัน
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ผมก็ปิดไม่เป็นด้วยครับ โอเค เปลี่ยนโหมดเป็นซีดีก่อนก็ได้ครับนี่นะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับก็ กว้างขวางนั่งสบายดีแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ นี่นะฮะช่วงลงช่วงล่างโอเคเลยนะครับไม่ดังเลยนะครับ เอาไปก็สามารถขับขี่ทางไกลได้เลยไร้ปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับรถยนต์ราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์สภาพ1ใน100อึดถึกทนประหยัดน้ำมันแล้วก็ สวยงามนะครับจัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดีตามสไตล์วัยรุ่นนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับจัดไปนะครับหามาให้ FC แล้วนะครับผมตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมใครที่อยากได้นะครับพลาดหลายๆคันมานะครับคันนี้นะครับรีบจับรีบจองนะครับเห็นคลิปได้แล้วยกหูได้เลยนะครับมัดจำได้มัดจำนะครับส่งถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับค่าส่งนะครับถ้าอยู่ไกลนะครับ ค่าส่งอาจจะแพงนะครับอยู่ใกล้นะครับก็ ไม่แพงนะครับส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะฮะใครอยู่ไกลนะครับให้เพื่อนให้ช่างนะครับหรือให้คนญาติสนิทนะครับที่จะกลับบ้านต่างจังหวัดมาขับกลับไปให้ได้เลยนะครับถึงบ้านแน่นอนปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ต้องไปแออัดกับรถสาธารณะช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับผมนี่นะฮะอยากได้นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองโบนัสออกจัดไปนะครับดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับรถมีทรงนะครับสวยงามเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับสีสันสวยงามนี่ฮะเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับขับอย่างเดียวนะครับผมนี่นะฮะหากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ